ครับคุณผู้ชมครับมีการถ่ายทอดไปหลายช่องทางด้วยกันนะครับรวมถึง วันนี้เองมีศิลปินมากมายมีการแสดงต่างๆมากมายอีกด้วยนะครับลำดับต่อไปครับนะฮะ จะเป็นการแสดงชุด
ค่ะชื่อการแสดงนี้ยาวพอสมควรแล้วก็เรียกยากเหมือนกันเนาะ
ออกจะต้องต้องออกออกเสียงแบบคำเมืองคำเมืองนิดนึงนะ
เมืองใช่ไหม
นะฮะ
นี่ชื่อชุดการแสดงว่า นะคะ อันนี้
ฟ้อนไหว้สาปารมีงามสลีวิถีอารัมพางนะครับจากโรงเรียนลำปางกัลยาณีครับ
เชิญค่ะ
ยาวอยู่แล้ว
ยองยองยองตะวันส่องลำแสงแจ้งแล้วหันใสดังแก้วที่ปลายผา เจ้าลำปางหลวง ยกมือไหว้สาตึงบุพาดอกดวง เมื่อเหมยยัวยวงกะลัวดิ่งใบลงดิน นั่นนั่นนั่นเสียงนั้นเดือดซื้อขายกาเจ้า เปียซาของเขาตึงไว้แต่งเตาบงจิน แถมครัวพักส่วนเป้าตาลตั้งมวนกล้วยส้มหมากกิน สัตว์น้ำสัตว์ดินนะถึงแมงจีบินนะไปมา เสียงล้อเสียงเกวียนงัวต่างตึงเสียงทางลางหอกเน่งตีเตียว ตึงเสียงคนเอกคนเอวไปสื่อไปเลี้ยวนั่งจ้างต่างมา ครัวแพะครัวป่าครัวป้องครัวตรงครัวห้องตีแป้งแต่งดา ปีใหม่เขาออกวาสาและปาเวณียิ่งเป่ง ปะปะปะหอกองพระตีปะตึงตึงสะลอซอสึงจุกมองติดถึงจะตึงหนงเนงหนัวเจิงกอฟ้อนกันผีไผผีมันผีมดสอนเมงง่อมใจ ห้ามเพลงก็กึดรำเปิงลำปาง มาลูก
โอ้โห
สวยงามนักๆเจ้า
โอ้นักนักขนาดเจ้าโอ้หลายการแสดงหลายเขาเรียกหลายชนชาติด้วยนะฮะ
แล้วก็หลายชุดการแสดงมารวมกันแล้วโอ้โหสะพรึงมาก
ถูกต้องครับ สะพรึงจริงๆกับชุดที่ชื่อว่าฟ้อนไหว้สาป่าและมีงามสลีอาลำพางนะครับจากโรงเรียนลำปางกัลยาณีนะครับ
สะพรึงตะลึงตามาก ใช่ค่ะ แล้วก็วันนี้ต้อง